สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่าน ไปรู้จักกับพระเกจิอาจารย์ที่มีพุทธาคมที่เข้มขลัง มีเมตตาบารมีและมีฌานอภิญญาที่เก่งกล้า แห่งอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ และเป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวอำเภอไพรบึง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หากจะกล่าวถึงพระเกจิคณาจารย์ของอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ นอกจากหลวงพ่อมุมอินทปัญโยแห่งวัดปราสาทเยอเหนือแล้วยังมีพระเกจิอาจารย์อีกหนึ่งรูปที่มีเวทวิทยาคมที่เข้มขลัง ท่านมีนามว่า พระครูธรรมธรหรือ หลวงพ่อปรินปภากโร ท่านเกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับปลายสมัยรัชกาลที่ ห้า ต้นรัชกาลที่ หก ที่บ้านสำโรงพลัน ตำบลสำโรงพลัน อำเภอขุขันธ์ ปัจจุบันเป็นอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ บิดามารดาของท่านมีอาชีพทำไร่ทำนาเหมือนชาวบ้านส่วนใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรขณะอายุได้ เจ็ด ปี ได้เข้าเรียนหนังสือโดยศึกษาทั้งภาษาไทยและภาษาขอม ที่วัดไพรบึง อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ สถานศึกษาในสมัยนั้นมิได้มีโรงเรียนทำการสอนเหมือนในสมัยปัจจุบัน นอกจากเรียนภาษาไทยและภาษาขอมแล้วท่านยังได้ศึกษาเกี่ยวกับวิชาอาคมต่างๆ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านอายุได้ ยี่สิบสาม ปี ท่านจึงได้อุปสมบทณวัดไพรบึง อำเภอขุขันธ์ ปัจจุบันอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีหลวงพ่อบุญมาเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่า ปภากโร สังกัดวัดสำโรงพลัน ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากที่ท่านอุปสมบทแล้ว ท่านก็อยู่ศึกษาพระธรรมวินัยตลอดจนวิชาคาถาอาคมต่างๆ จากหลวงพ่อบุญมาพระอุปัชฌาย์ของท่าน อยู่เป็นเวลาหลายปี จากนั้นท่านได้ขอลาพระอุปัชฌาย์ออกจาริกธุดงค์เพื่อฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ท่านได้ออกเดินทางไปตามป่าเขาทั้งประเทศกัมพูชาและประเทศลาวอยู่นานหลายปี และได้ฝึกจิตกรรมฐานเรียนวิชาคาถาอาคมและสมุนไพรต่างๆ และท่านได้เดินทางกลับจากธุดงค์มาจำพรรษาที่วัดสำโรงพลัน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ขณะนั้นวัดสำโรงพลันได้ขาดปัจจัยในการสร้างพระอุโบสถ ท่านจึงได้สร้างเหรียญรุ่นแรกของท่านไว้ให้บูชาและแจกญาติโยมที่มาช่วยกันสร้างพระอุโบสถ จำนวนการสร้างประมาณ สองพัน เหรียญ พระครูธรรมธรปรินหรือหลวงพ่อปรินปภากโร ท่านเป็นพระคณาจารย์ที่ชาวบ้านสำโรงพลันและชาวบ้านใกล้เคียง ให้ความเคารพนับถือ ท่านมีญาณอภิญญาที่เก่งกล้า วัตถุมงคลของท่านมีพุทธคุณสูง โดยเฉพาะด้านคงกระพันชาตรีมหาอุดเป็นที่นิยมและศรัทธาของชาวจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นอกจากวัตถุมงคลของท่านเด่นในด้านมหาอุดคงกระพันชาตรี ยังเด่นในทางแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมโชคลาภมหาอำนาจ ทั้งนี้พุทธคุณของวัตถุมงคลท่านขึ้นอยู่กับความศรัทธาของผู้บูชา บุญกุศลที่ทำและการประพฤติดีปฏิบัติดี หลวงพ่อปรินปภากโรท่านได้อาพาธและมรณภาพด้วยโรคชราในวันที่ เก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สิริอายุรวม เจ็ดสิบแปด ปีพรรษาที่ ห้าสิบห้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังชีวประวัติของหลวงพ่อปริน ปภากโร แห่งวัดสำโรงพลันอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ท่านถือว่าเป็นปฐมบทแห่งตำนานพระคณาจารย์จังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งรูป ที่มีเวทวิทยาคมที่เข้มขลัง มีฌานอภิญญาที่เก่งกล้า ตำนานที่กล่าวขานกันมาช้านาน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ